พูดออกมาได้เฮงสวย
สอน
เฮงสวย
สอน
เฮงสวย
สอน
นายอ่ะ
ที่มาจีฟ้าจีฟ้ามาไอ้ที่มาจีฟ้าจีฟ้ามาไอ้
ดีใจอ่ะได้กลับมาแล้ว
ไปไหนมาหรอ
ไปไหนมา
ไม่เรามาอยู่รวมกันเยอะขนาดนี้ไงดีใจ
Challenge ในวันนี้เป็น challenge ที่ทำตามคำเรียกร้องเนาะเราเคยทำไปแล้ว อี พี แรก แล้วก็มีคนแบบ request มาว่าอยากให้ทำอีก
หนูรู้แล้วอะไร
จริงเหรอ
อะไรหรอ
Werewolf
Werewolf ป้ามามาด้วย
อีกอย่างหนึ่งกระซิบทำท่าทางอย่างนั้นอ่ะ
เรายังไม่เคยกระซิบเลยบี
ที่เราทำท่าทางอ่ะที่เราใบ้ที่มีบีบีอ่ะ
ไปต่อกัน
ใบ้
ใบ้คำไว้ท่า
ใบ้คำด้วยท่าทาง
ไม่ใช่เลย
อ้าว
Challenge ในวันนี้เป็น challenge ที่มีคนขอมา คือดูแล้วคนก็ชอบแล้วก็ขอมาอีก แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมีช่วงแบบเทศกาลที่เหมาะและน่าจะเอากลับมาทำ
ครับผม
นั่นก็คือเทศกาล
จีนเหรอ
จีน
อย่าบอกนะ
ว่าพี่จะให้อ่างเปา
ไม่ใช่
สิบสามข้อห้าม
มาอีกแล้วเหรอ
ฉันดีใจ
กันฉันดีใจที่เจอแกฉันดีใจมาก
ดีใจมากเราจะไปไหนต่อ
คนที่เป็นมิตรแท้กลับเป็นศัตรูท้าวร
คราวนี้เป็นการผสมผสานระหว่างคอนเทนต์ตรุษจีนและคอนเทนต์ตู้ซ่อนหมีการละคร
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยอ่ะน้องๆเขาเห็นตั้งแต่ปกแล้ว
ไม่รู้เลยอ่ะ
มีกระแสตอบรับที่ดีแล้ว
กระแสตอบรับดีแต่ไลค์ไม่ขึ้น
จริง
ยอดติดตาม follow ก็ไม่ขึ้น
มาขนาดเนี้ยขายไปเลย
เออขายชอบขนาดเนี้ยแบบบอกว่าชอบอยากให้ทำอยากให้ทำแต่เอาจริงๆนะยอด sub ก็ไม่ขึ้นยอดไลค์ก็ไม่ขึ้นเราเนี่ย
ใช่
เข้าสักที
เราไม่อยากพูดกลับเป็น dialogue เดิมแล้วช่วย
ใช่ไม่งั้นต้องไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วเนี่ยช่องเราต้องถึงล้าน sub ได้แล้ว
เอออ่ะจริง
คอนเทนต์ตู้ซ่อนหมีการละครเนาะที่เราจะทำเกี่ยวกับตรุษจีน
ค่ะ
ก่อนมันเป็นแบบนางร้ายใช่ป่ะคราวนี้
ก็เลยจะเป็นนางงิ้ว
นางงิ้วต้องเกี่ยวกับละครที่มีเชื้อสายจีน
เสน่ห์นางงิ้ว
นางงิ้ว
ของเหนือมังกร
ซึ่งเราได้เลือกบทไว้ให้แล้วและเราจะแจกบท
ว้าย
คนคราวนี้อาจจะได้มากกว่าหนึ่งเรื่อง
เออ
พร้อมไม่พร้อม
พร้อม
คนแรกก็คือรีบอุ๊บจ้ะ
รีบอู
ใช่ตามชื่อ
แจกบท first list แล้วเนี่ย
อันนี้บทของฮิมจ้าอันนี้ของบีจ้า
ถ้าเปิดมามันไม่ใช่บทอ่ะ
ของมาร์คจ้า
ใช่เหรอ
เมจ้าสาวแม็กจ้า
ขอบคุณค่ะ
เปิดเลย
ไม่เห็นมีอ่างเปาเลย
อยากเล่นเรื่องเนี้ย
อันนี้คือหนังในตำนาน
จริง
หนังในตำนาน
ตำนานจริง
แต่ไม่เคยดู
ก็เราได้สองเรื่องไง
ผมเรื่องสองเรื่องเหรอ
อ้าว
อ่ะมีใครเรียนการแสดงมาบ้างนะ
ไม่มี
ไม่มี
แต่แต่เหมือนเรียนกันมาทุกคนเลยอะนิสัยอะ
นิสัยอะเหมือนทั้งทีมเรามาดูกันเนาะว่าแบบแต่ละคนจะสวมบทบาทเป็นอะไร แล้วจะได้เล่นฉากไหนกันเดี๋ยวระหว่างนี้จะให้เวลาไปซ้อมบทตู้ซ่อนหมีการละครต้อนรับตรุษจีนคราวนี้จะเป็นยังไง
วันนี้นะคะก็ขอแต่งหน้าไปด้วยอะเนาะแล้วก็ให้ให้ให้มาให้มาเป็นผู้ซ้อมใช่แล้วก็ส่วนซ้อมอีกคนนึงอยู่
นายนอนกอดกันหน่อยนะ นายเนี่ยเลือดใส่อ้วนจริงๆเลย
เนี่ยทำให้อ้วนมีความสุขที่สุดเลยรู้ไหม
จริงๆมาเล่นบทนี้ได้นะเพราะว่าพี่มากับพี่แม็กเป็นผัวเมียกันได้อยู่นะ
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ฉันโทรไปเป็นสิบสิบครั้งฉันจะจะไปแจ้งความอยู่แล้วเนี่ย
ด่ามาบอกแม่
อันนี้มายาว
นี่เมาแล้วขับอีกแล้วใช่ไหม
บ้า บ้า หนูนอนจนสั่งแล้ว
ไม่เมารถจะพังขนาดนี้เหรอ รู้ไหมอาม่าห่วงแกจนนอนไม่หลับแล้วรู้ไหม
นี่คุณเล่นเป็นทุกบทแล้วค่ะ
แต่เฮียคิดว่ามันถูกแล้วนะ เธอเป็นเจ้าของโรงแรมไม่ได้ เพราะว่าเธอไม่ได้ใช้นามสกุลจิระอนันต์ใช่ไหมถูกปะ
ถูกป่ะถูกป่ะ พี่แม็กทำไมผมพี่เอาเร็วจังอ่ะ
ก็ผมทิพย์เห็นด้วยหรอ
แม่มีลิปไหมอ่ะ
มีนี่ไงมาดิ
ขอสีเลยที่มันมากับหนู
บียังไม่แต่งหน้าอีกเหรอ
เก๋ป้าสวยใช่ไหม
หน้าสดเลย
เออสวยไหมล่ะ
สวย
มันแต่งใช่ไหมล่ะเออพื้นฐานหน้าตาดี อันนั้นเหมยลี่อันนี้เหมยเลย
เหมยตู
สอน มีอะไรเหรอ
ฉันไม่อ้อมค้อมนะเฮีย ฉันมาขอซื้อโรงแรมที่พัทยาออกจากกงสี ฉันลองคุยกับธนาคารดูแล้ว ยังไงเขาก็คงปล่อยกู้ให้ฉัน เฮียอยากเรียกราคาเท่าไหร่เฮียก็บอกมา
เฮีย
อ้าวสอน มีอะไรเหรอ
ฉันไม่อ้อมค้อมนะเฮีย ฉันมาขอซื้อโรงแรมที่พัทยาออกจากกงสี ฉันลองไปคุยธนาคารไว้ละยังไงเขาก็ปล่อยกู้ให้ฉัน เฮียอยากจะเรียกราคาเท่าไหร่เฮียก็ว่ามา
นี่เป็นเพราะเรื่องพินัยกรรมใช่ไหม นี่สอน ตอนนี้เธอเป็นถึงผู้ผู้ ผู้บริหารใหญ่ที่โรงแรมพัทยานะ ทั้งเงินเดือนโบนัส เฮียก็ให้เธอไม่น้อยนะ หรืออยากได้เพิ่มก็ได้ แล้วทำไมต้องมาขอซื้อโรงแรมไปล่ะ
ฉันสร้างมันมากับมือ ทำมันตั้งแต่วันแรกที่มันเปิด ล้มลุกคลุกคลานปลุกปั้นจนมันมาถึงขนาดนี้ สุดท้ายเนี่ยฉันไม่มีส่วนเป็นเจ้าของมันเลยด้วยซ้ำ เฮียคิดว่ามันยุติธรรมแล้วเหรอ
สอน ป้าก็ให้อะไรเธอไม่น้อยนะ ป้าก็ให้เงินเธอตั้งเยอะ
แต่มันเทียบกันไม่ได้เลยนะเฮีย
แต่เฮียคิดว่ามันถูกต้องแล้วนะ เธอไม่สามารถเป็นเจ้าของโรงแรมที่พัทยาได้ เพราะว่าตอนนี้ เธอไม่ได้ใช้นามสกุลจิระอนันต์อีกแล้วเข้าใจไหมสอน
ฉันไม่ได้ใช้นามสกุลจิระอนันต์ แล้วฉันไม่ใช่ลูกของป้าเหรอแล้วฉันไม่ใช่ลูกของป้าเหรอ ฉันมาเรียกร้องในฐานะที่ฉันเป็นลูกป้า และทำโรงแรมนั่นมายี่สิบสามปีและทำโรงแรมนั่นมายี่สิบสามปี
ทำไมเธอเข้าใจอะไรยากอย่างนี้เนี่ย
สรุปคือฉันขอซื้อโรงแรมไม่ได้ใช่ไหม
เฮียขายให้ไม่ได้
ได้ ฉันจะลาออก และฉันจะไม่ออกคนเดียว ฉันจะเอาลูกน้องของฉันออกจากโรงแรมนั้นให้หมด ฉันรู้ทุกอย่างทะลุปุโป่ง ถ้าเฮียมั่นใจว่าเฮียกับลูกน้องจะไปบริหารที่นั่น เหมือนกับที่ฉันกับลูกน้องของฉันบริหารให้ได้แล้วล่ะก็ให้ได้แล้วล่ะก็ ฉันบอกเลยนะว่าเฮียคิดผิด แล้วถ้าเฮียทำมันเจ๊งเมื่อไหร่ เฮียก็ต้องมาขายต่อให้ฉันอยู่ดี
นี่แกกล้าขู่ฉันเหรอ
แล้วถ้าเฮียทำมันเจ๊งเมื่อไหร่ เฮียก็ต้องมาขายต่อให้ฉันอยู่ดี
นี่แกกล้าขู่ฉันเหรอ แล้วแกยังเอาโรงแรมของครอบครัวไปเป็นตัวประกันอีก
ก็ช่างหัวมันปะไร ทำเพื่อครอบครัวแล้วมันได้อะไรขึ้นมา ฉันทุ่มเททำมันมายี่สิบกว่าปี วันนี้มาบอกว่าฉันไม่ใช่คนในตระกูลนี้พูดออกมาได้เฮงซวย
สอน
เฮงซวย
สอน
เฮงซวย
สอน
อุ้ย ตัวสั่นเลยอ่ะ
ไปแล้ว
ทำร้ายแม่กู ทำร้ายแม่กู
ไอ้วันช่วยแม่ด้วย ไอ้วัน
ลำยองเหรอ
เป็นลำยอง
เรื่องแรกเลือดข้นคนจางถามความรู้สึกนักแสดงหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้โล่งผ่อนคลายเพราะว่ามันผ่านจุดยากไปแล้ว
อ่ะเป็นยังไงคุณประเสริฐ
ผมยากนะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าผมไม่เคยดูเรื่องนี้ ยังไม่เข้าใจปมว่าปมมันคืออะไร แต่เราพยายามทำความเข้าใจตัวละครว่าโอเคเขาเป็นพี่น้องกันก็เลยยังมีหลาย ๆ อย่างที่แบบเรายังไม่แบบยังไม่ get point ของเขาแต่ยาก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 
เอาจริงๆเราสองคนอะปกติอะเป็นสายขายขำแล้วเราก็มาคุยเรื่องจริงจังก็ทำได้นะ
จริงทำได้จริงเล่นดีมาก
อ่ะถามถามคนดูหน่อย เหมือนนั่งดูละครอยู่ที่บ้านอะ
ด้วย
ถ้ามีโค้งนี่ใช่เลยเนี่ย
น้องบีบอกว่าอยากได้บทพัดสอนบ้างเพราะว่าบทของน้องแบบมันสั้นแล้วก็ไม่ท้าทาย
เออเดี๋ยวลองดู
เดี๋ยว
พี่ต้องเติมเติมหนวดหน่อยนะ
มึงก็สรรหาให้กูจังเลยนะทำไมกูก็ไม่มีอะไรนะ
เออก็ดีนะเปลี่ยน character
เดี๋ยวมันคล้ายกับเมื่อกี้
สักหนึ่งสามมิติ เอาหาหรือไม่หา
เอาฮาพี่
ถ้าเอาหา
แบบนี้สวยแล้ว
ถ้าเอาหานี่ม้วนขึ้นงี้ข้างนะ
ดาลี
ถ้าเอาหานี่ข้างอีกข้างม้วนนี้นะ
แบบนี้ดีแล้ว
ยามสีลาตีดา
น้องกอดกันก่อนนะ
อืมไม่เอาหน้าอาเหมเกวยสว่างโล่แล้ว ตึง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 
นายนายกอดกันก่อนนะ
ไม่เอาหนาอเมเกวสว่างโล่ละ ตึงตึงตึง
งั้นนายสุดอ้วนลุกขึ้นหน่อยสิ
อ่ะมาแม่ทำท่าอย่างนี้หรือจะขออะไรอัวใช่ไหม
นายเนี่ยรู้ใจว่าจริงๆเลยรู้ใจว่าจริงๆเลย
จะไม่ให้อัวรู้ได้ไง ก็อัวเป็นผัวลือนี่นา
แล้วเมื่อคืนว่าทำนายมีความสุขไหมแล้วเมื่อคืนว่าทำนายมีความสุขไหม
มีสิ เลือ มีสิ เลือทำให้อัวมีความสุขที่สุดเลยรู้ไหม
อืมถ้านายมีอัวคนเดียวนะยิ่งกว่านี้อีก
หรือจะพูดทำไมวะ ก็ตอนเนี้ยอัวมีเมียตั้งสี่คนแล้วนี่หว่า
อืมก็อัวรู้สึกเสียดายแทนนายไง นาย นายอนุญาตให้อัวไปเล่นงิ้วการกุศลนะ นายอ่ะ ว้าย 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 พี่บาย
อุ้ยเกลียดอ่ะ อุ้ยเกลียดอ่ะ อะไรอุ้ยปิดลงปิดลงหรอ
ใครเหมเกวอัวมาเดี๋ยวนี้
แล้วเมื่อคืนนายมีความสุขไหม
มีสิ เรือทำให้อัวมีความสุขที่สุดเลยรู้ไหมอาเหมเกว รู้ไหมอาเหมเกว
ถ้านายมีอัวคนเดียวนะ ถ้านายมีอัวคนเดียวนะยิ่งกว่านี้อีก
หรือจะพูดทำไมวะ อัวมีเมียทั้งสี่คนแล้วนี่หว่า
ก็อัว รู้สึกเสียดายแทนนายไง นาย นายอนุญาตให้อัวไปเล่นงิ้วการกุศลนะ นายอ่ะ
ก็อัวบอกลือแล้วไง ว่าไม่ให้ไป
นายอ่ะอัวขอนะ
ถ้าอัวให้ไป ก็เหมือนอัวกลืนน้ำลายตัวเอง
ไม่เห็นสเปคอะไรเลยนายเป็นทาสป่ามุกของบ้านทำอะไรก็ดูไม่น่าเกลียดหรอก
ไม่ได้
นาย
บอกว่าไม่ได้
นายอ่ะ ทำไมอ่ะว่าจะไปอ่ะ
อัวพูดกับลือดีๆนะอเมเกว บอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ไง
นายใจร้ายใจดำนายใจร้ายใจดำนายใจร้ายใจดำเหมือนอีกา นายใจร้ายใจดำเหมือนอีกาอ้วเกลียดนายอ้วเกลียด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  ถ้านายไม่ให้อัวไปเล่นงิ้วอัวก็จะไม่ให้นายเข้าห้องอัวก็จะไม่ให้นายเข้าห้อง ว้าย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  ว้าย
มึงเองมึงเอง
มึงเลยเหรอมึงเองมึงเอง
อาเมเวกับเจ้าสัวเป็นไงบ้าง
สนุกนะเหมือนแบบเปลี่ยนบทบาทครั้งที่แล้วเราก็เป็นแบบสาวหวาน
อีกะรีเอาสิตบกูสิมึงตบกูเลยมึงตบกูเน้นๆเลยนะมึงตบกูเน้นๆเลยนะ เอาสิมึงตบกูเลย พี่หนูลืมเอง
ครั้งนี้ก็เริ่มแบบเป็นตัวเองมากขึ้น
แล้วของฮิมอะของฮิมเคยดูเรื่องนี้มาก่อน
ผมไม่เคยดูเลยก็เลยไม่รู้ว่าเล่นยังไงหรือว่าเขาเป็นใครแต่โอเคเราเราก็แค่พยายามทำความเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าสัว อะไรอย่างนี้แต่เล่นดีเล่นดีเล่นดี
หาเรื่องมาค่ะดู cut scene มารู้สึกว่าไม่มีใครเล่นบทอย่างนี้เหมาะกว่าแม็กกี้เลย
มีจริตในการแบบว่าแบบอ้อนอะไรอย่างนี้
เอ
ขอบคุณค่ะพี่สาว
ถามคนดูดีกว่าเป็นยังไงบ้างกับมงกุฎดอกส้มเวอร์ชันนี้
ดูแล้วอยากตบ
จริงอยากตบจริง
ตบใคร
ตบพี่
พี่หิม
อ๋อจริงชมมาขนาดนี้
เอาง่ายๆว่าตั้งแต่ตอนซ้อมยังไม่เล่นจริงอ่ะพี่เมย์แล้วในโทรศัพท์เงี้ยเงยขึ้นมาอุ้ยทำไมท้องได้ขนาดนี้ นางพูดงี้เลย
โปรดส่งใครมารักฉันที
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ฉันโทรไปเป็นสิบสิบครั้งจนจะไปแจ้งความอยู่แล้วเนี่ย
แบตมันหมดนะแม่
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ฉันโทรไปเป็นสิบสิบครั้งจนจะไปแจ้งความอยู่แล้วเนี่ย
แบตหนูหมดนะแม่
นี่เมาแล้วขับใช่ไหมเนี่ย
หนูนอนจนส่างแล้ว
ไม่เมารถจะพังขนาดนั้นเหรอ รู้ไหมอาม่าเป็นห่วงแกจนนอนไม่หลับแล้วรู้ไหม
มา
ที่หมอจีฟ้าจีฟ้ามาไอ้ที่หมอจีฟ้าจีฟ้ามาไอ้
อาม่าเขาพูดอะไรอ่ะแม่
อาม่าแกบอกว่าอาม่าแกบอกว่านมแกมันก็ไม่ค่อยมี แล้วยังจะแต่งตัวโป๊แบบนี้อีก น่าเกลียด
เอากุญแจรถมา
ป๋าจะเอาไปซ่อมให้หนูใช่ไหม งั้นหนูขอยืมรถป๋าได้ไหม ป๋าออฟฟิศหนูอยู่ไกลนะ แล้วหนูจะไปทำงานยังไงอะ ป๋า ป๋า สนุกมาก
เป็นยังไงบ้างอ่ะเมื่อกี้ต้องถามก่อนเรื่องสุดท้ายเมื่อกี้ยังไม่ได้ถามความรู้สึกของคนเล่นนะเมยลี่กันเมยลี่เป็นไง
หนูบอกกันเลยว่าหนูไม่เคยดูเรื่องนี้แต่รู้สึกว่าบทเนี้ยรู้สึกว่ายากเพราะเราเป็นคนที่เล่นใหญ่แล้วเราพอมาเล่นบทซับซ้อนมันก็รู้สึกว่าแบบยากแต่ท้าทายสนุกมากแม่
สไตล์ภาพยนตร์
ใช่
acting แบบภาพยนตร์มันก็จะแบบน้อยๆหน่อย
น้อยๆหน่อยมีความยากนิดนึง
ป้าป้าเป็นไงบ้างป้า
เหมือนหนังผีครับ
ใครเหมือนผี
เหมือนจริงนะ แอบไปดูในกล้องมาแล้วแบบอีคัตเตอร์
เคยเล่นบทแบบเป็นแบบเชื้อสายจีนอย่างนี้มาก่อนปะ
ไม่เคยเล่นบทเป็นเชื้อสายจีนแบบนี้มาก่อน
แต่ว่าในชีวิตจริงมึงอะจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงอันนี้จริงแต่เราเรียนการแสดงมาใช่ไหมเออเราก็ไม่ได้เล่นมานาน
ชงชง
ชงแล้วชงแล้วพอพี่ใบบอกว่าให้มันเล่นละครผมก็แบบเล่นอะไรวะพอส่งบทพ่อมาเท่านั้นแหละ
เข้าเลย
แต่ทำได้ดีนะเหมือน
เหมือนเหมือนจริง
เหมือนด้วยหุ่น
เหมือนกว่าตัวจริง
แคสมันตรงมากจริงๆอันนี้ต้องยอมแต่ที่ตรงกว่าก็คืออาม่า
ของอาม่าคือต้องบอกเราได้รับบทนี้เพราะสีผมจริง
ๆและอย่าง skill การพูดภาษาจีนของเรา
ใช่ขออีกทีได้ไหม
ขออีกรอบ
จีฟ้าจีฟ้าจีฟ้ามาไอ้
ซึ่งจริงๆในวิดีโอเขาพูดอย่างนี้ป่ะในหนัง
เขาจะพูดคล้ายๆแบบนี้ไม่มีความหมาย คือเขาจะเน้นเสียงสุดท้ายให้มันเหิน
เออ
รู้สึกโมโหจริง ใช่แค่
ถ้าเกิดมีลูกแบบ
แค่เห็นหน้าก็โมโหแล้ว
แรงมาก แต่รู้สึกเลยว่ามีคำหนึ่งที่ออกมาจากใจพี่เมย์เลยค่ะว่าน่าเกลียดน่าเกลียด
น่าเกลียด
พี่เมย์พูดย้ำได้แบบสะใจมาก
ใช่
inner มันจริงมาก
ใช่
อ่ะถามคนดูคนดูเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ส่วนตัวเจออย่างเงี้ยก็แอบคิดถึงที่บ้านเหมือนกันนะคำพูดพี่เมย์ก็มีความดุเหมือนยายเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนยายเหร
ยายจะบอกหนูตลอดเวลาหนูแต่งตัวยั่ว
เออ
หยุดมันเป็นผู้ชายไม่ต้องแต่งอะไรอย่างนี้
ก็จะโดนประมาณนี้เหมือน
สนุกนะผมชอบมากๆเลยแบบแต่ละคนแบบตรง cast หมดเลย
เออตรงจริง
ตรงมากๆเล่นดีหมดเลยทั้งสี่คน ชอบชอบชอบตอน ชอบตอนที่ส่งให้อาม่า
คนรักคน
เออกลกล
ให้พรคนดูหน่อย
อ่า
สิงเจียอยู่อีสิงนี้หัวชาย ตัวไก่
โอเคงั้นฝากช่องด้วยแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยใครอยากดูอะไรก็บอกมานะจ๊ะแล้วถ้ามีโอกาสเราจะทำให้ซินเจยุอีซินนี้หัวใจ
เฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮงเฮงท้ายปี เฮงเฮงต้นปี ลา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 เฮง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 ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเป็นไปมันมีแต่เฮงเฮงเฮงร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอกันไปจะมีแต่เฮงเฮงเฮง
วันนี้บอกว่าฉันไม่ใช่ตระกูลนี้ พูดออกมาได้
เฮงซุย
ตบมันเลยตบมันเลยไม่จะตบมันเลยตบมันตบมัน
ตบมัน
รอ
ตบมันตบมัน
หรือทำท่าแบบนี้หรือจะขออะไรอัวใช่ไหม
นายเนี่ยรู้ใจอัวจริงๆเลย
จะไม่ให้อัวรู้ได้ไง ก็อัวเป็นผัวลือนี่นะ
เรามาคืนพี่ใบหนูเลย
รีบจูบผู้ชายรีบจูบ
โอ้ยมันพวังนิดนึง
ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ฉันโทรไปเป็นสิบสิบครั้งจนจะไปแจ้งความอยู่แล้วเนี่ย
แบตหนูหมดอ่ะแม่
เมาแล้วขับอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันจะไม่ตาม
เอากุญแจรถมา
พ่อจะไปซ่อมให้หนูใช่ไหม
ป้า มึงเรียกเขาว่าป้ามาสามสิบปีแล้ว
งั้นหนูขอยืมรถปลาได้ไหมอ่ะ ออฟฟิศหนูอยู่ไกลอ่ะมา
ห้าสี่สามสองต่อครับ
ออฟฟิศหนูอยู่ไกลอ่ะป้า แล้วหนูจะไปทำงานยังไงอ่ะ ป้า ป้า หนูจะไปทำงานยังไง
ขอตอนท้ายแบบไม่เป็นบ้า
อ้าว
แบบไม่เป็นบ้าเอาแบบนี้หน่อย
แล้วใครบอกให้หนูถอดวิกพี่อีฟเหรอ
คัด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 
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง